ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ อยู่ในช่วงเวลาเข้าสู่ภารกิจ และคุณก็โดนตัดสิน คุณโดนใครบางคนนะคะ ไม่เชื่อมั่นในตัวคุณ ไม่เชื่อในเส้นทางของคุณ เพราะฉะนั้นอาจจะมีคำที่แทรกขึ้นมาในจิตของคุณว่ามัวทำอะไรอยู่ ทำไมไม่ทำแบบนั้น ทำไมไม่ทำแบบนี้ เออ เห็นไหมบอกแล้วว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอก ไม่ว่าคุณจะโดนบททดสอบอะไรบางอย่างก็ตามสิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะบอกพวกเราทุกคนนะคะว่าบางครั้งเมื่อคุณโดนอะไรบางอย่างคำพูดอะไรบางอย่างแบบนี้ สิ่งที่จิตวิญญาณมนุษย์โดยส่วนใหญ่จะรู้สึก มันทำให้คุณตั้งคำถามกับตัวเองค่ะว่านี่เรากำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ที่ถูกต้องจริงๆหรือเปล่า หรือมันส่งผลที่ดีจริงๆหรือเปล่า หรือเราควรที่จะเลิกหรือหยุดมันหรือเปล่า เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะคำพูดนะคะที่มาจากที่บ้านของคุณ จากคนที่คุณรัก จากคนที่หวังดีของคุณค่ะ และสิ่งเหล่านี้ที่เขาหวังดี เขาก็เลย พูดคำพูดอะไรบางอย่างออกมา จนทำให้คุณรู้สึก จนทำให้คุณเกิดความไม่มั่นใจในตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูกำลังจะบอกนะคะ นี่คือช่วงเวลาที่ผู้สร้างทุกคนค่ะ ต้องกลับมานะคะ และเจอสถานการณ์นี้ทุกๆคนค่ะ เพราะฉะนั้นเส้นทางของผู้สร้างนี้เขาออกแบบมาให้กับพวกเราทุกคนค่ะ ผู้สร้างจะต้องเจอสถานการณ์เหล่านี้ และสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดมันถูกออกแบบมาเพื่อเราคนเดียวเท่านั้นค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นนี่คือภารกิจทางจิตวิญญาณของเราเพียงผู้เดียว นะคะ ดังนั้นช่วงเวลาที่ทุกคนเจออยู่ไว้เป็นคนนึงค่ะ ที่เจอสถานการณ์เหล่านี้แล้วเข้าใจพวกเราดีมากๆ ดังนั้นนี่คือช่วงเวลาที่ผลลัพธ์มันยังไม่ปรากฏ ช่วงเวลาที่ต้นไม้มันยังไม่ได้ออกดอกออกผล ช่วงเวลาที่ใครบางคน โดยเฉพาะคนที่คุณรักเขายังไม่เชื่อมั่นในตัวคุณ ช่วงเวลาที่คนข้างนอกแม้เขายังมองไม่เห็นผลลัพธ์ แต่พลังงานภายในทั้งหมดค่ะ ถูกปลูกฝังและก็สั่นพร้อม อยู่ในสนามพลังนี้ภายในอยู่แล้ว แม้ว่าใครจะมองไม่เห็นจักรวาลเขาเห็นนะคะ ทุกคนคะ พลังงานรับรู้เส้นทางที่เราทำอยู่แล้วกำลังปล่อยคลื่นต่างๆออกไป แม้โลกภายนอกยังไม่สะท้อนผลลัพธ์มาให้กับคุณก็ตาม เพราะในสนามพลังของผู้สร้างนี้ ผลลัพธ์จะเกิดขึ้นค่ะ หลังจากที่เราหยัดยืนและเรายืนหยัดในเส้นทางนี้ของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นครูเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคน และเมื่อคุณยืนหยัด และเมื่อคุณหยัดยืนกับสิ่งนี้โดยเฉพาะสิ่งที่คุณอยากช่วยเหลือใครบางคนนะคะ ให้เขาดีขึ้น แม้ว่าข้างนอกเขายังไม่เชื่อมั่นในตัวคุณ แต่คุณก็ยังตัดสินใจทำมันอยู่ดีค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม แม้ว่าคุณจะมีความกลัว คุณก็ยังคงทำมัน ความเชื่อมั่นและศรัทธานี้แหละค่ะ จะทำให้คุณเกิดการที่เรียกว่า trust the process ค่ะ วางใจในกระบวนการ และคุณยิ่งยืนหยัดหยัดยืนทำมันต่อเนื่อง ทำมันไม่หยุดแม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น และยิ่งคุณทำต่อเนื่องมากขึ้นเมื่อไหร่ ภารกิจของคุณจะยิ่งชัดเพิ่มมากขึ้น คุณจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญมากขึ้น คุณจะสามารถส่งต่อแบ่งปันช่วยเหลือผู้คนมากขึ้น และเมื่อวันนั้นมาถึงคุณมองย้อนกลับไป คุณจะรู้สึกค่ะว่าโคตรคุ้มค่ะ คุ้มที่คุณตัดสินใจลงมือทำ ทั้งที่ยังไม่มีรางวัล ทั้งที่ยังไม่มีเสียงปรบมือ ทั้งที่คนที่บ้านยังไม่เห็นภาพของคุณประสบความสำเร็จ แต่คุณยังทำมัน นี่คือภารกิจทางจิตวิญญาณที่คุณถูกทดสอบอยู่ว่าคุณเอาจริงกับมันไหมนะคะ ว่าสิ่งที่คุณทำ คุณอยากได้เงิน อยากได้ความสำเร็จ หรืออยากได้คำชื่นชม หรือคุณทำออกมาจากหัวใจ ทำออกมาจากคุณค่าที่คุณมีจากภายใน และส่งมอบคุณนี้ คุณค่านี้ออกไปสู่เพื่อนมนุษย์นี้ด้วยความรัก เพราะฉะนั้นครูเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนดีใจ และเมื่อคุณดีใจกับตัวเอง คุณจะเห็นเลยค่ะว่าวันนั้นโคตรดีใจเลยที่คุณไม่ยอมแพ้ ที่คุณยังหยัดยืนแล้วก็ไปต่อนะคะ เพราะฉะนั้นไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่หวังว่าคนที่เข้าใจในศาสตร์นี้จะเข้าใจในสิ่งที่ครูพูด ครูเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนหยัดยืน ยืนหยัดต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้สุดหัวใจ ใครมายืนหยัดกับครูพิมพ์ในคอมเมนต์นะคะว่าฉันยืนหยัดในคุณค่าของตัวฉันเองค่ะ